เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนโนนสังวิทยาคารหมู่ สิบสี่ ตำบลโนนสัง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู นายสุรศักดิ์อักษรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานเปิดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ หน่วยบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู นายอำเภอโนนสัง หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในพิธี โดยมีหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ และภาคเอกชน บูรณาการความร่วมมือจัดกิจกรรมให้แก่ประชาชนในพื้นที่ อาทิ มอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียน ที่มีผลการเรียนดีความประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ มอบพันธุ์ปลา มอบถุงยางชีพ แก่ผู้สูงอายุผู้ยากไร้ และรับเรื่องราวร้องทุกข์ ในด้านสุขภาพ มีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู ไปให้บริการตรวจรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบัน ทันตกรรม และแพทย์แผนไทย โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เพื่อสนองพระปณิธาน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในการดูแลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ห่างไกลธุรกันดารให้ได้รับบริการทางการแพทย์อย่างทั่วถึงอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีบริการทำหมันสุนัขและแมวของประชาชน ในโครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานด้วย